บทที่ 30 ดอกไม้แห่งความทรงจำ ผมเห็นเป็นวงกลมหลายวงซ้อนๆกันแล้วครับ ผมบอกเธอด้วยความดีใจที่เริ่มไขปริศนาได้ เก่งมาก ภายในส่วนที่มีการทับซ้อนกันนั้น จะเป็นที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำ ในแต่ละช่องก็จะมีแท่งเหล่านี้ไม่เท่ากัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับเรื่องราวและความสัมพันธ์ โดยภายในวงกลมแต่ละวง จะมีแท่งผลึกแห่งความทรงจำบรรจุอยู่เป็น6แถวหรือ6แฉก คล้ายกับกลีบดอกไม้ ซึ่งแต่ละกลีบจะมีการเกิดของแท่งผลึกที่ต่างกัน ตั้งแต่ 8 ถึง 12 แท่ง เมื่อคูณกับจำนวน 6 กลีบ ก็จะเท่ากับ 48 ถึง 72 แท่ง ซึ่งภาพนี้ฉันมักจะส่งออกไปตามโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลก เพื่อให้ผู้ที่มีความละเอียดทางจิตได้มีโอกาสรับรู้การมีอยู่ของรูปแบบของความทรงจำนี้ และเมื่อเขาสัมผัสและนำไปถ่ายทอด เขาจึงเรียกภาพสัญลักษณ์นี้ว่า ดอกไม้แห่งชีวิต แต่ที่จริงฉันอยากให้เรียกว่า ดอกไม้แห่งความทรงจำมากกว่า พาสุธาอธิบาย หลังจากที่พาสุธาอธิบายเพิ่ม ภาพของกลีบดอกไม้6แฉกก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็น ทั้งๆที่ตอนแรกไม่สังเกตเห็นมันเลย อ้อ เห็นแล้วครับ ทั้งหมดมันดูคล้ายกับตาข่ายที่ถักทอเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมครับ ผมพูดออกมาขณะที่ภาพปรากฏชัดขึ้น จำนวนแท่งคริสตัลที่บรรจุในกลีบดอกไม้ทั้งหมดนั้น คือดวงจิตที่มีสายสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกับเธอ และอีกส่วนหนึ่งที่ทับซ้อนกันนอกรอบ จะเป็นแท่งแห่งความทรงจำของดวงจิตที่มีความสัมพันธ์แบบห่างๆ หรือเพื่อมาเป็นเงื่อนไขอีกที ซึ่งก็จะมีจำนวนคล้ายกับภายในวงกลม คือมีตั้งแต่ 48 ถึง 72 ดวงจิตเช่นกัน ดังนั้นทุกๆกลุ่มจึงมี2บทบาทในเวลาเดียวกันคือ 1. เป็นกลุ่มดวงจิตที่ใกล้ชิดกัน และ 2. เป็นกลุ่มดวงจิตที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกัน หล่อนอธิบาย โอ้ ฟังดูซับซ้อนจังเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น เธอไม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากก็ได้ มันไม่ได้เป็นความรู้ที่จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ที่ฉันอธิบายมาทั้งหมด เพียงแค่เป็นข้อมูลให้เธอเข้าใจตามที่มันเป็นจริง เพื่อให้เธอไขปริศนาในลำดับถัดไปให้ได้เท่านั้นเอง เธอเสริม จำนวนเลขพวกนี้มีความหมายอะไรไหมครับ ผมถาม จำนวนไม่ได้สำคัญเท่ากับตำแหน่งที่ตั้งของมัน เพราะตำแหน่งจะมีผลต่อการกำหนดความสัมพันธ์ของทุกดวงจิต เมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ ความสัมพันธ์และเงื่อนไขที่มีต่อกัน จะเป็นความเชื่อมโยงในระดับควอนตัมที่ยากต่อการอธิบาย เพราะมันจะมีความสลับซับซ้อนทางด้านเวลาและพื้นที่ เวลาและพื้นที่อีกแล้ว ผมไม่น่าถามเลย พอได้ยินคำพวกนี้ สมองผมมักจะปิดทันที ผมพูด ฉันอธิบายแบบง่ายๆก็ได้ เธอเข้าใจเรื่องกลไกการกลับชาติมาเกิดบ้างแล้วใช่ไหม ภาสุธาถาม พอเข้าใจอยู่ครับ ผมตอบ สมมุติว่าชาตินี้เธอเคยทำเรื่องไม่ดีกับใครคนหนึ่ง ซึ่งนั่นเท่ากับเธอได้สร้างกระบวนการทางพลังงานที่ทำให้เธอต้องกลับไปเผชิญเงื่อนไขนี้ใหม่ในชาติหน้า หรือพูดง่ายๆว่า เธอทั้งคู่ได้มีพันธสัญญาต่อกันไปแล้ว และสมมุติว่าเขาคนนั้นเกิดอุบัติเหตุและตายไปก่อน แต่เธอยังมีชีวิตยืนยาวไม่ตายสักที กว่าที่เธอจะตาย คนคนนั้นอาจจะไปเกิดใหม่ที่ไหนสักแห่งแล้ว ดังนั้นการที่เธอทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันใหม่อีก ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในพื้นที่ที่เหมาะสม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเจอกันในเงื่อนไขที่เหมาะสมตามที่เคยผูกกันไว้ มันจึงเป็นเรื่องที่ยาก และมีความสลับซับซ้อนในระดับควอนตัมที่ฉันบอกไปแล้ว และที่สุดของปัญหาคือ ทุกๆคนล้วนมีเงื่อนไขที่หลากหลาย ทั้งหลายเรื่องราวและหลายคู่กรณี เธอลองคิดดูว่า หากต้องมีพนักงานสักคนมาทำหน้าที่จัดสรรให้เกิดเงื่อนไขกับผู้คนเหล่านั้น ซึ่งที่จริงต้องเรียกว่าจัดสรรให้กับคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้ เธอคิดว่าจะมีใครทำเรื่องพวกนี้ได้ ต่อให้เป็นฉันที่เปรียบเสมือนเป็นแม่ของพวกเธอ หรือแม้แต่พระเจ้าที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อของพวกเธอก็ตาม ไม่มีทางที่ใครจะมาจัดสรรเส้นทางให้พวกเธอได้มาเจอกัน และเผชิญเงื่อนไขของกันและกันได้อย่างครบถ้วนหรอก เธออธิบาย แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ผมถาม ตำแหน่งที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำเหล่านี้ และคุณสมบัติของดวงจิตของเธอทุกคน คือเครื่องกำกับการเกิดของกระบวนการทั้งหมด เธอจะมีความสัมพันธ์เฉพาะกับดวงจิตที่อยู่บริเวณรอบๆ หรือกับคนที่มีความเชื่อมโยงในวงวานของเธอเท่านั้น ซึ่งถ้าหากนับจำนวนดวงจิตแล้ว จะเท่ากับ 72 ดวงจิตที่เป็นแบบใกล้ชิด และบวกกับจำนวน 72 คูณ 6 ที่เป็นจำนวนคนที่อาสามาเป็นเงื่อนไข ซึ่งตัวเลขอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับจำนวนดวงจิตที่ปรากฏในแต่ละกลีบที่ฉันได้อธิบายไปแล้ว ซับซ้อนจริงๆ แล้วคนอื่นๆที่อยู่ไกลๆ ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเลยอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม มีสิ นี่เราคิดเฉพาะส่วนที่วางกันไว้ตั้งแต่แรก หรือที่เธอเรียกกันว่า พันธสัญญาเดิม แต่ในส่วนของการสร้างพันธสัญญาใหม่นั้น อาจจะเป็นคนทั้งในวงวานของเธอ เป็นทั้งคนนอกวงวานได้หมด ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็มีได้ เธอลองดูดีๆสิว่า ถ้าลากเส้นความสัมพันธ์กันจริงๆ ทุกคนย่อมเชื่อมโยงกันหมด เธออธิบายเพิ่มเติม ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจิต จิตของเธอทุกดวงจะทำหน้าที่จัดสรรให้ทุกอย่างเกิดขึ้น พลังงานที่เกิดขึ้นคือตัวแปรสำคัญ มันเปรียบเสมือนรหัสที่ถูกกำหนดขึ้นจากเธอและคู่กรณี โดยที่ไม่มีใครมาควบคุม ทุกๆเรื่องเป็นกลไกการทำงานของจิตวิญญาณภายในของเธอทั้งสิ้น ภาสุธาอธิบาย เอาล่ะ คราวนี้เธอลองเพ่งมองไปยังกลุ่มผลึกแห่งความทรงจำที่อยู่ตรงหน้าเธออีกทีสิ หากเธอสามารถมองเห็นรูปเรขาคณิตหกเหลี่ยมได้เมื่อไหร่ ให้บอกฉันด้วย หล่อนแนะนำกติกาคล้ายกับเล่นเกมปริศนาภาพ ได้ครับ ผมตอบรับ ผมเพ่งไปยังกลุ่มของแท่งผลึกที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้ง แต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นรูปทรงแบบที่ภาสุธาบอกสักที ผมจึงลองมองแบบกว้างๆ และลองทำให้ตาเบลอๆ เพื่อค้นหารูปทรงเรขาคณิตหกเหลี่ยมดู การหรี่ตาและทำตาเบลอๆ แบบไม่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมันคือวิธีการที่นักเรียนศิลปะจะรู้ดีว่า ถ้าเมื่อไหร่ต้องการจะเห็นน้ำหนักของภาพที่ชัดเจน จะต้องทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ผิดหวัง ทันทีที่ทำสายตาแบบนั้น ภาพของรูปเรขาคณิตหกเหลี่ยมก็ปรากฏขึ้น เนื่องจากมันดูมีความหนาแน่นมากกว่าบริเวณอื่น ผมเห็นแล้วครับ ผมตะโกนออกมาด้วยความดีใจ เยี่ยมมาก เธอกล่าวชมเชย ทำไมมันถึงปรากฏเป็นภาพให้ผมเห็นแบบนี้ล่ะครับ ผมถามด้วยความแปลกใจ โดยส่วนใหญ่จำนวนของผลึกในแต่ละกลีบที่ฉันเปรียบว่าเป็นเหมือนกลีบดอกไม้นั้น จะมีจำนวนแท่งคริสตัลบรรจุในแต่ละกลีบแค่ 8-12 แท่งต่อ1กลีบเท่านั้น แต่สำหรับในขอบเขตของรูปหกเหลี่ยมทั้งหมดนี้ แต่ละกลีบจะมีความหนาแน่นมากถึง 14 แท่ง มันจึงทำให้เวลาเธอมองแบบไม่เพ่ง ก็จะเห็นขอบเขตของหกเหลี่ยมได้ หล่อนอธิบาย พอเธอพูดจบ ผมลองนับจำนวนแท่งคริสตัลในแต่ละกลีบดู ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มี 14 แท่งจริงๆด้วยครับ ผมยืนยันตามที่เธอพูด เมื่อเธอเห็นรูปทรงเรขาคณิตที่เป็นหกเหลี่ยมแล้ว ในบรรดากลีบทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขตนี้ จะมีเพียง 5 กลีบเท่านั้น ที่มีแท่งผลึกแห่งความทรงจำอยู่เพียง 10 แท่ง เธอลองหา 5 กลีบนี้ให้เจอก่อนนะ เธอเพิ่มปริศนาให้ผมต่อ โห อันนี้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าไม่นับทีละอัน มันแทบจะมองไม่ออกเลย เนื่องจากขนาดของแท่งคริสตัล มันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่คละกันไปหมด ผมเริ่มโอดครวญ ไม่ยากหรอก หากเธอเจอหนึ่งอัน เธอก็จะเดาออกว่าอันที่เหลืออยู่ตำแหน่งไหน เพราะมันจะมีรูปแบบการวางที่มีระบบ โดยตำแหน่งของมันจะสร้างรูปทรงเรขาคณิตที่สมมาตรกับรูปทรงหกเหลี่ยม หล่อนแนะนำเทคนิค ได้ครับ ผมจะลองดู ผมพูด ผมเริ่มต้นด้วยการสุ่มนับทีละกลีบทีละกลีบ โดยไม่ได้กำหนดเป้าหมายใดๆ ซึ่งน่าแปลกที่พอผมนับกลีบที่1ที่มี14แท่งเสร็จ พอมานับอีกกลีบที่อยู่ติดกัน ผมก็เจอกับกลีบที่มีผลึก10แท่งพอดี เจอกลีบที่1แล้วครับ ผมรีบแจ้งให้หล่อนทราบ โอ้ เร็วมาก คราวนี้เธอลองวิเคราะห์ดูสิว่า ภายในรูปหกเหลี่ยมนี้ หากอันแรกที่เธอเจออยู่ตำแหน่งนี้ อันที่สองมันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหน หล่อนเสนอวิธีการต่อ อันแรกที่ผมเจอ ตอนนี้มันอยู่ที่ริมขอบมุมล่างซ้ายมือ แสดงว่าอีกอันมันจะต้องอยู่ด้านตรงกันข้าม คือริมขอบมุมล่างขวามือ ผมวิเคราะห์จากที่หล่อนแนะนำ และก็เป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว้ ผมลองนับจำนวนแท่งของผลึกที่อยู่ในกลีบนั้นดู ปรากฏว่ามี10แท่งจริงๆ เจอกลีบที่2แล้วครับ ผมรีบบอกภาสุธา